เนี่ยพี่แม็กกูเทพ เข้าตีมเด็กอีกแล้ว
เชื่อถือไม่ได้พี่กูนะ
เริ่มก่อนเลยเนาะกูให้เลย
ไอ้ชิบปุ๊บปุ๊บ
เป็นประโยชน์ต่อกูยิ่งนัก
เฮ้ย ได้ไงวะ
เก็บหนึ่ง
เก็บสาม
เก็บสอง
มาวันเดียวแล้วหายไปเลย
สมควรนะเฮียไม่มีใครอยากแดกหรอกเฮียแพง โอ้โหสวยมาก
ผมสวยกี่โมงอะ ดูมือที่พี่ให้ผมมาสิ
อัดยัง
อัดละ
อัดแล้วเนาะ แล้วทุกกด
ไม่ได้ ไอ้สัตว์ไอ้ตัดออกไอ้เหี้ย
มึงตัดออกทำไมมึงก็ปล่อยให้มันเหลืองเหมือนใหญ่มากๆดิ
โอ้ย ชีวิตนี้จะหาใหม่ดิ กูว่าอะไร โอ้
อย่าหาความน่าเชื่อถือจากกู จำไว้น้อง ทิ้ง ไล่ แดก
โอ้โห มีเห็ดปะเนี่ย
อยากรู้เหรอ รอแป๊บ
ชิบหายเลยก็เสกมาไอ้เสกมาบูทให้เลย เข้าโซมาบูทให้เลย กูว่าอะไรสัตว์ ไอ้เด็กเวรนี่มันจริงๆเลย
อยากรู้เหรอ รอแป๊บ 15แวน
ฮิวพลังไป
โอ้ยตกทิกอีก
เข้า
ฟอนต์ไม่ออก ผ่าน ก็จะแห่เฮ้ยแห่ไม่ได้ ได้แต่แห่นางแมวเฉยเลยตอนนี้
รอด เฮ้ยเจอ1 2 3 4 5 6 7ทิกเกอร์ล้วน เฮ้ยเชื่อเงยอ่ะ เลี้ยงหมา ไปครับ
เช็ค
เข้าไหม เช็คนะ คี โอเค
จั่ว ทิ้ง ไลท์
ไอเด็กเวน คนพ่อคนแม่
กินแล้วก็ไม่มีอะไร แพนทุกตัวบวก5 บาท
ต้องไปต้องเอาโน่มาชนแล้ว
ใช่ แล้วก็บาย แล้วก็ปลูกผัก2 ใบ ไม่มีอะไร หมื่นแวน ก็บาท
เท่าไหร่
ข้างนี้ออก23
ลูกมาเท่าไหร่
ลุกมาบวกไป25ข้างนี้25 4ได้แป๊บนึง
เข้าครับ 4ได้เลยเหรอ
เอ้ย4เวฟ4เวฟตัวผิดก็บวกไป5 บาท
เข้า3ได้ใช่ไหม
3ได้แล้ว
จ้ะ
ฮิว
กูอยากให้มันติดเทคมากเลยว่าไอสัตว์ขอแวนคู่แข่งเป็นเกรด3อะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
พลังข้าง
ถึงจะได้3ได้เลย
ฟอนต์
โอ้โห
เม็ดฟอนต์อยู่ไหนวะ เฮ้ยจำได้ว่ากูมีเม็ดฟอนต์อยู่แถวนี้นะ นี่ไงฟอนต์ บอร์ด
1 damage ชุบชุบปึ๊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 บ
แล้วไงอ่ะกูออก25
โอ้กูปล่อย
โอเค23 33
3 3
เออ
อ่ะ
ตีเสร็จบิดผ่าน จั่ว
วาย ทิ้งคิ ไลท์ ข้อบิดเปิด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
มึงว่ากูรอดปะ
อ่ะ ไว้ข้างบน
ไหว
ข้อ
จีเด้งมา 4เวฟ
ถ้าแดมมึงอยู่แค่สอง
เข้าโซ
ออกได้อยู่
ไม่นับด้วย
ตัว2เอ้ยบาสก่อนขอโทษลืม แล้วก็บวก 5,000 ปะ
บวก
โอ้ไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เชี่ยเขายืน13ไม่สามารถจัดเลยว่ะ อยากเริ่มก่อนจัด อ่ะตีโทเค็นไป แล้วก็ แวนตีแล้วก็แดก
ยานะครับ
บวก10,000แล้วก็ไอ้นี่ลงมา
เงาสักข้างเมื่อ
หนุน บวกไป
เช็คดิ
ไอเวนเอ้ย เช็คไหม
เช็คดิ
ไม่ใช่พุบหิว
เอ้ยกูต้องไปเลือกแล้วนี่หว่า
วางข้าง
ใช่มึงกับกูลงไปเลือกส่วนมึงยังไม่ได้
ไม่มี
กูไม่เลือกนะ
เลือก
กี่เดียว
เมื่อกี้ออกอะไรเช็คดิ
ออก ชิบหายแล้ว
เลือกใครก็ได้ควาย
ออกนี่ออกของนี้เอาไงเอาไง
โอเคโอเค เป็นไอ้เหี้ย โดนยึดตูด
ทิ้งหนึ่งใช่ไหม
ทิ้งหนึ่งครับ คิคิมาดิคิคิมาคิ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  วาย วาย
เสร็จแล้วตายเลยเหรอเสร็จแล้วตายห่าเลยเหรอ
แล้วตายเลย
อ่ะ
เท่าไหร่
30
23
เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่มันตีแรงมากเลยนะ
ก็เทิร์นจั่ว เพอจั่ว
โอ้ยเหี้ย
ชุบ
สัตว์ร่างเก่าไปไหนหมดวะ
โซบาสชุบยุงแปะยุงยุงบวก5 บาท
เฮียในดรอปก็ไม่มีในดรอปโซนไม่มี เฮ้ยในดำก็ไม่มี ไปไหนหมดวะร่างเก่าไอ้เหี้ย
บายแล้วก็ปลูกผัก2ใบแล้วก็ แดกแดก แล้วก็คอ คาราบาสแล้วก็ ผักกลับไป
เท่าไหร่วะน่า
เห็นปะกูแรงแล้วมาเท่าไหร่มืออ่ะ
9ไป
อุ้ยแรงจังวะไปยี่เดียว โซบาส
เชื่อเงยเข้าเลยครับ
แป๊บหนึ่ง3ได้นะ
จ้ะ จ้ะ
ฟอนต์
โหเหี้ย
บอร์ดดอ
ใส่ดอด้วยเหรอชิบหายแล้ว นี่ไงพูดถึงก็มา
แพนตีหมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000
ขนมเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ20,000 23,000 33,000 43,000 43,000 48,000 58,000 58
โอ้โห
เข้าสู่
เจ็บจี๊ด
จั่ว
เจ็บนี้จำไปจนตายนี่เพอแม่งเลย
อุ้ยแต่ไม่มีตัว ไม่มีได้ มาเลยครับ
บาสเข้าโซโจ2โอ้ยเฮีย เจ็บนี้จำไปโอ้ยเฮียมีแต่ร่างเก่าร่างใหม่สัตว์ โอ้โห กูอยากจะตายจริงๆตันนะครับ เชเอิงเงย เชเอิงเงยเอ้ยเชเชปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นี่นี่ เป็นที่อะไรกูล่ะ เอ้ยขอโทษแดกก่อน
แป๊บนะ
แล้วก็นี่
พี่ขอเวลาคิดก่อนเนาะ
เอาผมบึ้มของผมกัน แล้วก็แดก แล้วก็ เฮียนั่นไป
ขอบคุณครับที่รายการมันจะเป็นออกไปให้ PG
เอ้ยเชเอิงเงยเฮ้ยลืมบอกกี้ขอโทษ
ก็นี่ไงขี้
นี่ขี้ละ
เออ
โอเคแล้วก็สแต็กด้วย
มันจะแตกเหี้ยเม็ดเดียว
เม็ดเดียวขอโทษ
ให้ใคร
เอาจากไอ้ที่นี่ก็ได้นะ โอเค แล้วชุบทิ้งหนึ่ง เสร็จ
35เนาะ 3 3 2 3 2 3 2 3
อันนี้บอกพลังตอนนี้ยังนะ
40 50นี่33 33 48 35 2 เม็ด
2 เม็ดเข้า มือเท่าไหร่อ่ะ
มือแค่นี้เอง5 6 7ไอ้6ใบ
6 ใบ
6 7 6 7
6 7ไอ้สัตว์เอ้ย
มาดิ
ชิบหายละ เชี่ย
ข้างนี้มึงตีออก
ข้างนี้ตีออก
50,000
ใช่ใช่
วัดเปล่า
วัดเลยเนี่ยออแม่งเลย นี่ไงอ๋อไอสัตว์หิวได้ด้วย
บอดไอ้เย้ยแพ้ดวงไอ้สัตว์
ตาดาดำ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 
วันนี้แม่งไม่ใช่วันเล่นการ์ดกูจริงๆไอ้เหี้ย
ดำดำ
เล่นเล่นแล้วแพ้รัวเลยสัตว์กู แพ้
ฮะ
แพ้แล้วไอ้เหี้ยแม่งวัดโมเกิน
ผมอ่ะ
เออ
โอ้คือผมอยากซื้อแต่คือแบบมันไม่แบบยาจบไม่ไหวแล้ว
มึงทับไปเริ่มก่อนเริ่มหลังทำไมอ่ะ
ฮะนี่ขอโทษนี่ก็ไว้ตรงนี้ดินี่
มึงทับไปเริ่มก่อนเริ่มหลังทำไม ก็เลือกดี
โอ๊ย อะไรวะ
เริ่มก่อนเริ่มหลังยังไงมันก็ชนะกูอยู่ดีเหี้ย
ตัดยังเนี่ย ตัดยัง โหเชี่ย เอาไปสามอ่ะ
เปลี่ยน3เท่าจัวจัวจัวโอ้ไม้เอ้ยไม้ไม้ไม้
โอ้ ตายห่าแล้วไอ้เหี้ยได้ไงอ่ะ
อย่าตกทิกอย่าตกทิกขอแค่นี้พอ
ไม่รอก่อน
ทำไมทำกับน้องอยู่วะ ไม่เข้าใจ
แล้วทำไม มึงทำกูอย่างนั้นอ่ะเมื่อกี้ ผ่าน
ไม่ใช่เงย
เช็ค ฟอนต์จั่ว
ผ่านเลย มือแม่ง ไม่ตอบโจทย์จัด
เห็ด
เจ็บนี่เสียเด็กเหี้ย ข้ามมาทำไมวะ เข้า
ฟอนต์ไม่ออก โอ้กูผ่านแล้ว เฮียตกทิกอีกแล้วเนี่ย ไอ้เฮียกูจะเล่นยังไง กูโถไม่ขนาดนั้นอ่ะ
ไอ้ชาอึบ
เอาไปไหน
เลี้ยงหมาไม่ต่างกันสักอัน
ให้กูเลือกเองด้วย เช็ค
ฮิวได้ด้วย ผ่านเลยครับ
ก็เทิร์นแซนจั่ว
เจ็บนี้ จำไปจนตาย
แล้วก็กิน3แล้วคออีเลตเผา ออเดอร์ทิ้งแม่งเลยทิ้งกระจกด้วย
ครับผม
แต่บวกได้
ฮะ
ทิ้งกระจกด้วยกูบวกได้เลย
สี่ได้เลยเหรอ
เออ แล้วกูก็ บายกระจกเพื่อเป็นตาบาป หมื่น
หมื่น
มีแรมเล่นเปล่าเราอะ
หายแล้ว
มีแรมเล่นเปล่าเราอะ ไอ้เหี้ยแต่กาดอย่างเดียวไม่ดูแดมหมดหรอไม่ ดูแดมหมด
ไม่มีของเล่นนี่
แต่ผมแต่พี่ก็ไม่กล้าผมหรอก
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเองไปเลยสัตว์
แต่ตั้งสี่ได้เฮีย
มึงใช้กระจกไปแล้วเหรอ
เฮ้ยกูบายทิ้ง
บายจริง
ลุก
สี่ได้ เข้าเลย
เพื่อสี่ได้ไอ้เหี้ยบวก5,000เข้าแล้ว
ตาย
เข้าเลยจ้ะ
รอ
สัตว์สี่ได้ขนาดนี้
พลังจั่ว ฮิว พลัง
อ่า
บอด
อ่า
บอด
อ่า โอ้ยเฮีย
35
ตกฮิวหน่อยโอ้โหสันดอพลังแวน
33
โอ้ยเฮีย
อย่างน้อยก็ไม่ใช่กู
พออะไรไหม
ผ่านละ มึงดูสีไรกูได้อะไรคืนมา ได้ที่นี่มาแต่กูไม่มีออเดอร์
ขาลุกได้
ขารับเหี้ยอะไรทีนี้
ไม่ ไอ้ดูมือดิ
มันก็รอดยาก
อ่ะกูให้มึงพูดจากมุมมองคนนอกใครรอด กูรอดไหม ไอ้นี่ใครชนะเด้อ มองจาก
เอ้ยใครชนะอ่ะ อันโดนเออ
อ่ะบิด
เดี๋ยวนะดูมือใหม่หน่อย
ไม่เดี๋ยวนะถ้ามึงสั่ง เออเนื้อสั่งยัง
ยังเพราะว่ามันไม่มีส่งด่วน
ถ้ามึงสั่งกับร้านพี่พงษ์ใช่ปะ
100 บาท
ไม่ ถ้ามึงสั่งตอนเนี้ยยังไงมึงได้พรุ่งนี้
ข้อ
ไม่คือกูดูทุกร้านแล้วได้พรุ่งนี้หมดแหละ
ก็ใช่ไง
แต่กูไม่มีเวลาว่างที่กูตื่นมาก็โอ้บ่าย 2แล้ว
เขาส่งมึง4 โมงไอ้เหี้ย
เออถ้ากูตื่นมาบ่าย 2กูก็ไม่มีเวลาจัดจบเลย กูก็ไปทำงานต่อเลย
ทิ้งไว้ให้กูเดี๋ยวกูจัดให้
เออแต่ของมันก็ไม่ครบอยู่ดีป่าวะ
ข้อเอาเข้าโซไป
ก็จัดแบบที่กูจัดไง
3
จัดโค้งไปก่อนเดี๋ยวเติมฮิวให้
เออ
เดี๋ยวเติมไอ้คีให้
เพราะว่ากูชอบแบบส่งด่วนไงกู
ชิบ
ไม่มีเวลา
โซมีอะไรบ้าง โอเคเฮียมี2คีสวยขอบคุณน้อง รักมึงว่ะ
รักผมเลยเหรอ
คือมันก็อยากเล่นได้นะ
จากนี้
แฟนทอมอ่ะ
จะไปที่ไหน
ไม่เก็บไว้เพิ่มด้วยน้องกูโหด ดีวะ
ได้ดิ ใช่ไหม
ขี้พลัง
โอ้นี่ก็เหมือนกันแหละ <laughs> นี่ก็เหมือนกันแหละ ตี กิน ไม่มีก็จากโซลนั่นแหละ
สองขีดตาย ทำเทคก่อน
แล้วก็นี่ บาสหนึ่ง กินหนึ่งบึ้ม ไม่ดังกันเลยเฮีย
แล้วก็บวก10,000
15,000
แวนบวกอีก10,000
อันอีก10,000
สองขีดตายมา
ฮะ
สองขีดตาย
ไม่มีไม่ออกแล้ว
รอพลังจั่ว ขีพลัง
โอ้ยเฮีย
กูยืน40,000นึงว่าไง
โอ้ สองลูกเข้าอ่ะ มันจะการอีกเหรอ เฮ้ยขอโทษ จะเข้ากี่โมงวะ
มึงออกเท่าไหร่มึง35
ไม่เข้า
มึง35กู 43
ไอ้เหี้ยตกทิก3ใบติดเลยไอ้เหี้ย
ก็เทิร์นจั่ว เพอร์โซนาไรโด
ไอ้อันนี้บึ้มมาแล้ว
คโรดิน
ใช่ป่ะถ้ามาจากแวนนี่คือบึ้มไปเลย
บึ้มหมดตีเสร็จอะ
เจ็บนี้จำไปจำไป
แดกแล้วก็ผักทุกใบบวก 5,000 แล้วก็บวก1ได้ จากนั้นก็ บายแล้วก็แดกผักไอ้ปลูกผัก ไม่มีอะไรเล่นแล้วพอ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอเนี่ยคอเสร็จจบเธอต้องบึ้มปะ
บึ้ม เออ ถ้าอยู่ให้บึ้มก็ต้องบึ้มไปแผนออก20โอ้
เพอปะ
เออ ไป3ได้
เข้าครับ
เข้าเลย บอด บอด บอด
โอ้
ลุกเฮ้ยเดี๋ยวนะลุกมามันจะบวกไปอีก10,000ใช่ป่าวะเออบวก10,000 30
นี่เท่าไหร่
40ไป40
ไอ้นี่ใช่ปะวะ
อาการเว็บบวก 5,000
เออใช่เว็บ
เว็บการเว็บบวก15,000
เออ
อันนี้จะเป็น
น่ากินว่ะ
48
18โอเค
ผ่าน
15 บาทเอง
นี่อะไรเนี่ย
ดี
โอเค
เพอร์โซนาไลท์
น่ากินนะ
เชี่ยตากินยังวะ
ของอะไรวะ ของเนสเล่
บาร์หนึ่ง บาร์นี่เด้อ ชูสอง
ไม่น่ากินนะมันเป็นแบบเจลลี่อะ
ไม่ใช่ปุ๊บ
องุ่นกับแอปเปิลเขียว น่ากินนะ
Apple cider
เออ
ไอ้เหี้ยเราซื้อน็อกดีไหมเนี่ย
โซเพอร์ เปิดชุบปุ๊บชุบ
เอาดิ
ไม่เท่นะ
เรียนด้วย
น็อกน็อกชาโดโคตรเท่อะเท่เลยอะไอ้เหี้ยแม่งเหลืออยู่8อ๋อ
ต้องเอาขึ้นมือทิ้งใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ทิ้ง
น็อก
ใช่
น็อกชาโด เท่เกิน
อะไรเนี่ย
เท่แบบเท่อะ
อิช ก็ทิ้งหนึ่ง
น็อกน็อกชาโด
เชี่ย เชี่ย
ผู้ขายแม่งทำมาแบบ L แบบ L ไอแบบ LED นะล้ำอ่ะ
ถ้ากูพูด
ไม่อ่ะ
แล้วก็ แวน กูสับสนกับตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่ติดหรอก
สับสนทางเพศ
ไม่ใช่
เออ กาแตกไอ้เหี้ย
ลงมาใช่ไหมแล้วก็
เฮ้ยเนี่ยโค้ดกูแม่งลดกระหน่ำมันเหลืออยู่พันเหลือ1,200
บาสแดก สักตัว
เท่าไหร่วะ33 33 4 3
อู้นานแบบไม่เอาอ่ะ รอไม่ไหว
จากนี้จำไปจำไป
เป็นที่อะไร
ดอก ดอก ดอก
มึงเป็นอะไรกันมึงเป็นอะไรกันน็อก
เดียว เออ
อ๋อชาโดเท่อะเท่เลยอ่ะ
ตี ทิ้ง
15,000แล้วก็บวก อันนี้ก็2535โอ้ยเอ้ยแรงจังวะ33
25
48 2 เม็ด
เข้าเลยนะ
เอาดิ จะจบเหมือนเดิมเหรอเฮีย
อ๋อ แต่มันจบเหมือนเดิม
นะมา
ไม่เดิมเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
วาย 40
ผ่านเทิร์น
มือเท่าไหร่ ระเบิดด้วย
2 4 6 8 9
เยอะจังวะเฮียเธอจั่ว แตกแดก แพลนทุกตัวบวก5 บาทตอนนี้เพอเนาะ แล้วก็ ไปออเดอร์ ปลูกผัก2 ใบ ออเดอร์คาร์บัส1จวน1กล่องหัวกอง ทิ้ง จากนั้นก็ กระดูกเพื่อนรักมานี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
เฮ้ย
บวก1 คี
บวกหมื่นบวกขี้
ไม่บวก1คีเฉย
ไม่บวกหมื่นเด้อ
ไม่บวกไม่บวก เข้าโซแล้วก็ปลูกผักใบหนึ่ง แบทเทิล3 4เอ้ย20ขอ5 บาท เอ้ยขอ10,000รับเปล่ารับเปล่ารับเปล่ารับหรือกาดรับหรือกาด
รับก็จ่าย
รับก็1แดม กาดก็ขอ15,000 33ลุก อย่างนั้นลุกมันเช็คเท่าไหร่ ลุกเช็ค10,000เหมือนเดิม เท่าไหร่ PG เนาะ
ครับ จะฮิวได้อีกเหรอ
ฮิวพลังข้างนี้ ชิ ออกข้างนี้ โอเวอร์ ไอ้ตัด
โอ้ย
ขีข้างนี้
สวยอย่างงี้สวยดิ
100 ล้านข้างนี้ จั่ว2ใบ ปึ๊บปึ๊บ หมดแหละ อ๋อฟอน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  รักฟอน
สั่นยังไม่พอ พลังโคตรแรงเลย
เท่าไหร่มื
7
อเยอะดีมึงเอา100 ล้านเปิดไป2ขี อันนี้ก็จะเป็น 20,000 40,000 40,000 50,000 60,000 3 ขี ผ่าน โอ้โห
อ้าย เพ อ
I want to be ninja
แมวไอ้สัส เพอร์โซนา เป็นไงวะ นี่ก็เพอไม่ใช่เหรอ
เออเพิ่มกันมึงเลือกเอาเอาลูกนี้ใช้ด้วยไหมลูกนี้มีขี คีเดียวเนาะ
ครับ
คีพลัง
ตกทิกเลยชิบหาย ตี แดรก เสก
ไม้นับกองให้หน่อย
เสกมาให้แตกสกิล
ไม่พอ เอาแน่นอน
กินหนึ่ง บึมเอ้ยไม่เอา
บิ้วไปเถอะ เล่นเยอะก็มันนะมึง
พี่ดี
กูจะตายหาก่อนอยู่ไอ้เหี้ย ครั้งนี้
ออกเนาะ
ครับผม ไม่ใช่ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวไอ้นี่ แล้วก็ทิ้งหนึ่ง
นับทิกหน่อย นับแค่ดอพอ
แค่ดอพอชิบหายแล้ว
หนึ่ง เอาไปนี่เลยเดี๋ยวไปรับ
เดี๋ยวนะ
แปะมาด้วย
หนึ่งเหรอ จริงไหมเนี่ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
สามวันสุดท้ายนะเด็กอะ
ออเดอร์ โซบัส จั่วหนึ่งแล้วก็บวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดออเดอร์ที่ชื่อต่างกันใน drop กับในบาย ก็รวมแล้วก็เป็น60,000เอ้ย30,000 30,000 van 53รวมแล้วเป็น53มึงตีเท่าไหร่นะ
ปี33
35ดิ
35
เออมึงบาดักตีไง
เอ้ยเออสมมติ
35 35ตอนนี้กู53ขอเพิ่มอีก5 บาท5 บาท
นี่จะเป็นเท่าไหร่
มิด
มิดเหรอ
คือตอนนี้มันบวกไป30,000ใช่ไหม
บวกไป30,000
บวกไป30,000 van ยืน 23เป็น53 58มึงตี35 2 เม็ด
กูตาย สองใบเด็กไอสัตว์เอ้ยเด็กเอาตายเอ้ย
ถึงบอกไง
เอ้ากลายเป็นว่าเด็กกูนี่ผ่านเด็กเยอะกว่าอีกเหรอ เอ้ย
ปกติกูไม่ใช้เนวานนะเว้ย เนวานอ่ะกูไม่ใช้เลย
เด็กขี้นี่มันแบบโหยิ่งกว่าผมอย่างเงี้ยทำไมผมตายวะเดี๋ยวเอาตายเอง
กูสังเกตมันน่าจะตาที่แล้วอะไรเหี้ย เด็กมึงเอาหมด มึงเล่นแล้วมึงลูดไวมาก